ปั๊มบนนี้ก็เป็นถ่านดำนะผมนะ <Yeah. S 1> เห็นไหมครับทุกคนถ่านดำแท้ครับผมเบอร์13นี่ครับผม3,000กว่าบาทน,นะผม uh. ปักข้างลูกก๊แดงนะผม <Wow. S 1> แท้ครับผมชุดนี้ปั๊มนี้ได้มาประมาณ5,000 5ั้งจำไม่ผิดนะปุ่มซื้อมาประมาณปีกว่า oh. ครับคานนี้อาจจะคือซีวาลก็ได้นะ oh. What the Fuck คราวัสดีครับผม บวรุ่นนอนน้อยนะครับหรือว่าวัยรุ่นที่ชอบกินน้ำท้อมอยู่ครับถ้าใครกินก็มาแบ้งผมด้วยนะครับผมนะวันนี้เราจะมาให้ชมโปรเจกต์กปาวาน,นครับนะปาวาน 15L เอ้ย15ปาวานนะไม่ใช่15 l ด d นะครับผมจะไม่แป้งเป็น LED นะครับทุกคนนะนี่ครับว่าจะให้มาชมรายละเอียดว่าผมทําอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมนะสเต็ปเครื่องเท่าไร่อะไรงไงวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคน ดูนะำว่าเครื่องทําที่ไหนนะครับผมนะแต่เครื่องละผมคอมมไว้ก่อนว่าเป็นสเต็ปอะไรครับนะเดี๋ยวเราเซตผมจะมาเฉลยคลิปเครื่องน้ผมนะก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะ้อยากดูเจ้าประวันก็ฟังกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ด้วยนะครับไป yeah. believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest i just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it no they call me obsessive or what ตั้งชื่อว่าอะไรน,น้องๆมินมาก,ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าเฮงเฮงนะผมนะนะฮะอย่างแรกนะครับไอชิ้นแรกเลยนะก็คือปั๊มบนใช่ไหมปั๊มบนนี่ก็เป็นถ่านดํานะผมนะเห็นไหมครับทุกคนถ่านดําแท้นะครับผมเ<ม>บอร์สิบสามนี่ครับผมนะซูมอยู่ข้างในอะผมนี่แท้แน่นอนนะผมฝ่าไม่แท้นะผมนะฝ่าแอนไม่แท้นะผมนะอันนี้ก็ประมาณสามพันกว่าบาทนะผม ตอนนี้ราคามันขึ้นแล้วครับนายเวซี่ผ่านล้วันนี้ซื้อมือหนึ่งมาอันนี้มันติดรถมานานแล้วนะผมนะต่อมาก็จะเป็นชุดล่างครับผมรีวิวใหม่ครับผมรีวิวใหม่นะครับชุดล่างก็จะเป็นปั๊มปักข้างลโลโก้แดงนะผม <Wow. S 1> แท้ครับผมชุดนี้ปั๊มนี้ได้ประมาณห้าพันห้าน้งจำไม่ผิดนะผมซื้อมาประมาณปีกว่าครับ แลวก็มาเป็นรถทรงแวนนะผมมาจัดสภาพทําตลอ,อใหม่นะผมนะต่อไปก็จะเป็น e x c e l นะครับรอ e อ e e ซิดูโทนะผมนะทุกคนเห็นไหม e x ็ e ซ a s เ a เียนะผมเหมือนบังลมผมเลยนะอันนี้ก็จะคูสอ0 0ับาทหนะึ่งจุดลัดยางด้วยยาง IRC ลายตรงนะผมนะทำเป็นทรงวัยรุ่นกรุงเทพครับผมน,นี้เลยยังรอครับผมนะยังรอ จานที้ผมเลือกใช้ก็จะเป็นจานจูปิเตอร์นะผมนะนี่มันต้องแปลงนิดหน่อยนะผมนะอันนี้เบอร์คือเบอร์เกือบทั้งคันนะเบอร์ัดสะพใหไม่อนะผมไปดูก่อนนะครับมีสองชิ้นที่ไม่ได้เบอร์ครับที่สิ่งสิ่งที่เบอร์ไปก็จะไปชกหน้าช,ชกหน้าเบอร์ไม่หมดเลยนะครับเบอร์ยกแกนนะผมเบอร์มาสองพันกว่าบาทนะครับไม่ได้ตัดแกนนะมันก็มันเป็น โชคหน้าตัดแกนแล้วมันเตี้ยมันขี่ไม่ได้นะผมใส่ยางใหญ่แล้วมันติดนะครับอ่าแล้วก็มีชิวเบรคไม้ชิวก็ร้อยกว่าบาทนะผมแล้วก็มีชุดชินช้นท้ายชิ้นท้ายเฟรมท้ายนะผมนะสีดำนะบเบรคไม้นะครสองข้างเลยนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์เสียกรนะครับผมนะ <Wow. S 1> เสียกร,ระตะก้องนะครับผม โช๊กนะ็เบรกไม่ครับแต่ไม่ใช่ของแท้นะอันนี้คืองานเทียบหนะับแก๊แท้นะผมนะซื้อมาจากร้านอิ่มซับนะผมโอเคสูงสามสามูนนะผมนะสี 4, แดงสตัดทองนะผมนะสวิงอาร์มเบรกไม่ครับผมน็อตเลดทั้งคันนะผมนะนี่ดูดูแบบจิบๆิบนะผมนะ ลงตัวนะครับล่อลงตัวนะผมใครอยากทำไรเมนเพิ่มได้นะผมนะแล้วก็จะมีผักเทา้าไฮยาเต้ครับผมนี่ปอกแปก๊กปอกแปก๊กอันนี้ไม่ได้เบิกนะผมนะผักเท้าไม่ได้เบิกเพราะไปเจอจะค่องเด้งกันเก่ามานะผมผมก็เลยเอามาใสนะ่ซะคันเบรกเบิกไม่ครับผมคันเบรกชุบนี่ทุกคนดูอ่านะครับยางหลังนี้ผมเลือกใช้ก็จะเป็นแบ็กแรกนะผม สองพันศูนย์นะผมนะเส้นนี้ก็สองพันกว่าบาทนะผมนี่จัดเต็มระบบครับไอบางคนทายเบิกใหม่ครับเมื่อก่อนใส่คาร์บอนนะผมกันตกเบิกครับเบาะเบิกใหม่นะผมกันตกก็หกพับาทเบาะพันสองนะผมเบาะเดิมๆนะทุกคนไม่ได้ป้าแนลน้วนี่สวิงอาร์มเบิกไปแล้วคอปโซเบิกใ,ใหม่แท้นย์นะผมนะ อันนี้ก็ใสแแ่กบ๊กเบิกนะผมมันจะมีคีฟุนได้ทุกคนเพราะรวมมันจอดนะครับ <S <S เครื่องส่งไปทําแล้วแหละอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายว่าเครื่องผมทําที่ไหนนะครับ <S <S แต่อยู่แบบทาที่กรุงเทพแน่นอนนะผมนะอ่าอ,อันนี้ชิ้นนี้ก็เบิกไม่นะผมนะเข้ากุญแจเบิกไม่หมดเลยนะผมอันนี้ก็เบรอร์ครับผมนะตรงคอปเปอรนะผมนะตรงรุ่นแน่นอนนะผมประวานนะครับ ผมให้ทุกคนทายด้วยว,าว่าสเตปเครื่องผมทำอะไรนะครับว่ากี่วาวนะผมนะเราทำเสร็จเดี๋ยวเรามาให้ชมกันนะครับแต่ว่าจะเป็นสเตปที่แบบแบบสายดันโลอะผมชอบดันโลนะผมนะชอบเหนียวเหนียวอะบางลมผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรอมาเฉลยสเตปให้ดูนะครับแต่เป็นสองวาวนะบ,บางลมคันนี้อาจจะขึ้นสี่วาวก็ได้นะ รับผมนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมนะคันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะผมนะนี่ครับลอดๆเลยครับประวานผมจะทําทรงตลอนทั้งหมดนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วไงชอบแบบทรงตลอ,อดแล้วทรงผู้ใหญ่นะพผนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถที่ใช้ผมนะแ้าผมซื้อต่อมาลนะคันนี้นะผมนะ จะเต็มระบบเลยเคนดูคือไต,ต,ต่บอกก็อาจจะเปลี่ยนตัมติ๊กใหม่นะผมไต่บอกก็ยังหุม้มแ็ปไว้อยู่นะผมสเต็ปเครื่องอ่ะชุดนี้อะหลายตังค์อยู่นะครับว่าน่าจะสามสี่หมื่นนะผมลองเม้นกั็มาดูครับว่าผมทําสเต็ปแลไรนะครับผมถ้าผมถ้าใครเมน้นถูก ๋ยวผมแจกอะไรรดหนึ่งชิ้นดีกว่าเพราะว่าผมมีอะไรเ <Okay. S 1> รืออยู่นะเพราะว่ายังไม่อยู่เฉ็จงานได้อยู่นะครับทุกคนเม้นมาเลยครับสเตปอะไรนะครับผมนะเมนเม้นพิมพ์มาเลยนะครับผมนะใครทายถูกเดี๋ยวแจกงแจกอะไรรถนะครับผมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะจะมาให้ดูประวานนะครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ,นะนะครับผมนะนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับไปลุ้นนะครับเดี๋ยวโรเซตเนี่ยคันน้เซตแล้วผมจะเอาไปออกไปดันโลดได้ทุกคนนะครับฝากเชิญกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมเจอกันจุบ๊บ